ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ รับงาน ตัวเองนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดโกดังนะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ทำเสร็จแล้วไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็เหลือหลายอย่างครับ ระบบไฟนะครับ แล้วก็ พื้นนะครับ กระจกนะครับ แล้วก็ประตู ห้องน้ำประตูหน้าบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จ มื้อนี้ก็สิมา อีสานหรือไทย ภาษาไทยเนาะวันนี้ก็ มา เดินระบบไฟนะครับ ตัวนี้จะมีฝ้าอยู่นะครับ ก็เลยเดินลอยๆไว้นะครับ เราต้องติดฝ้า งานฝ้าก็ยังไม่เข้านะครับ นี่ก็ลอยไว้นะครับ ก็ใช้เวลาเดินไฟนะครับ ใช้ประมาณสักถ้าทำจริงๆก็ประมาณสักสองวันก็เสร็จนะครับนี่ตรงระบบนี้ แต่ว่าก็หลายวัน เพราะว่าไปซื้อของนะครับ <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีฝ้านะครับ ผมก็เลยเดินลอยไว้ นะครับ แล้วก็ลอยไฟฟ้าไว้ ยังไม่ได้ซื้อไฟนะครับ ลอยไว้หลายจุด ตรงนี้ก็ยังไม่ประกอบปลั๊กนะครับ แต่ว่าเช็คไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็น ระบบไฟแบบหลุมนะครับ แบบฝังว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับ แบบฝัง ตอนนี้ก็เดินลอยไว้นะครับ ตัวนี้ข้างหลังนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ก็อาจจะเดินไม่สวยนะครับ ไม่เคยทำเลยนะครับ เดินแต่ลอยๆ ตีกิฟในสมัยก่อนทุกวันนี้เขาเดินท่อหมดแล้ว ก็จะมีสายที่มัน จ้ำมีตู้พัก มีกล่องพักแล้วก็ เบเกอร์ control นะครับ ตอนนี้ยังไม่ประกอบนะครับ ลอยไฟไว้ก่อนนะครับ เราจะมาดูนะครับ รอบๆนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ จะเป็นงานฝ้า ก็เลยดอนเดินเดินสายไฟรอไว้ ยังไม่ปิดกล่อง นะครับ ตัวนี้ทดสอบการติดปลั๊ก ติดปลั๊กนะครับ ด้านล่างนะครับ ติดปลั๊ก มันก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็นี่ ซูมไปดูนะครับ ก็ ใส่กล่อง ใส่ clipper ใส่ตู้พักนะครับ ตัวนี้น่าจะเล็กกว่า เล็กเกินไป <laughs> นะครับ ทดสอบไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้ก็ กล่องพักนะครับ ตัวนี้ เราจะเก็บสายประมาณนี้นะครับ ข้างในกล่อง เก็บสายประมาณนี้ ก็เดินลอยไว้นะครับ จะมีเมนไฟสองด้านนะครับ ด้านนี้กับด้านโน้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องใหญ่หน่อย เราจะเก็บสายไฟ เยอะหน่อยเพื่อติดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเท่า ฝ้าเหมือนกัน ประมาณสี่หลอดหกหลอดนะครับ ก็แล้วแต่ ก็เราก็เดินมาห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผลงานตัวเองไม่รู้ค่าจ้างเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ เหนื่อยมากนะครับ ก็ทำคนเดียวครับ ปัญหาคือเราตัวใหญ่แล้วทีนี้ ทั้งขึ้นนั่งร้านนะครับ ทั้งขึ้นบันได นะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็มีช่างที่เขารับติดตั้งเยอะนะครับ ก็ มีหลายคน แต่ว่าเราพอทำได้เราก็ทำนะครับออนการออกกำลังกาย นะครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องดูว่ามันพอใช้ได้ไหมครับ <laughs> บางทีอาจจะวกไปวนมา เพราะว่าเรา แบบแผนเราก็เขียนแบบยังไม่คล่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เต้ารับก็จะมีเต้ารับด้านข้างมีสวิตช์นะครับ ก็มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับก็ เหลืองานฝ้านะครับ ตอนนี้ ใครสนใจก็ทักทายมาหาได้นะครับ ไม่ไหวครับทำเองไม่ไหว นะครับแล้วก็งาน กระเบื้องนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีคนติด ที่แรกว่าจะติดเองไม่ไหวนะครับ <laughs> ใครว่างก็ ทักทายราคามานะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโกดัง เป็น สถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ แล้วก็โกดังเก็บของด้านหลัง ขนาดหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับ ครับนี่ก็เป็นการ ประกอบนะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่ทำจริง ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ขึ้นนั่งร้าน ขึ้นบันได ต่อสายไฟนะครับ คนเดียว เหนื่อยเหมือนกัน ก็มีผู้ช่วยอยู่นะครับ เดินสายไฟสูง นะครับ แต่กลับไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ต่อสายไฟก็ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อนาคตเราจะ มีตังค์ทำหรือเปล่า ถูกลอตเตอรี่รางวัลนี้เราทำเสร็จแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไปจะปีละยังไม่เสร็จเลย ทุกคนก็ต้องมีฝันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ